ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมชยาพลวันทยกุลนะ ก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม ใครอยู่นครบ้างครับยกมือขึ้นครับ โอ้โหมาเยอะมากเลยครับอยู่อำเภอขนอมนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์สเต็มเซลล์นะคุณนิกนะเป็นคนแนะนำขอบคุณมากครับ ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ ก็ซื้อไปให้แม่ทานแม่ชีที่วัดสังฆทานตัวเอง
ครับผม
ลมมันตีขึ้นตลอดนะเป็นมานานแล้ว
ครับ
ลมตีขึ้นกินอะไรแล้วก็ท้องอืด
กี่ปีแล้วครับ
เป็นได้อยู่ม.3 มาเป็นหนัก้ก็ตอนเนี้ย
โอ ตีขึ้นตลอดเลย
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม
แน่นไปหมดเลยเวลากินของเผ็ดก็ไม่ได้คนใต้กินของจัดนะ
ครับถูกต้องครับ
หลังจากทานนี่ได้ไม่ถึงอาทิตย์
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์นะวันละ2 ซองวันละ2 ซอง
ครับ
อาการตรงนั้นหายนะกินกาแฟไม่ได้เลยกินได้
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่เคยรับประทานกาแฟเลย
ครับผม เพราะปกติตัวเองเป็นแผลอยู่ใน
กระเพาะ
เป็นมานานมากเลยทรมานโอ้โหเมื่อกี้ทานกาแฟแล้วก็ปกติ
ครับผม โอ้
แล้วกินข้าวกลางคืนนี่จะต้องไปวิ่งเพราะผมเป็นนักวิ่ง
ครับ
ออกกำลังอยู่แล้วหลังจากมาทานสเต็มเซลล์ประทับใจมากเลยฮะ
ครับผม
ก็เนี่ยสิ่งหนึ่งก็มีความสุขนะ ตอนนี้ก็ขยายงานลงไปแล้วนะก็เริ่มแล้ว
ครับ อ๋อใช้สินค้าดีแล้วบอกต่อแล้ว
บอกต่อแล้วเริ่มสร้างสรรค์
ครับผม ครับ
นะครับขอขอบคุณท่าน CEO นะครับของ บริษัท อะไรนะ
AIS ครับ
AIS นะ Global นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ผมมีความเชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จทุกคนครับ
นะครับ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับก็